เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ หมู่บ้านภูผาล้อมเลี่ยงเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ใกล้กับแมคโคร โลตัส และแหล่งท่องเที่ยวค่ะ พื้นที่ สี่สิบ ตารางวานะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท บ้านสวยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียว สอง ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ หนึ่ง ห้องโถง จอดรถได้ หนึ่ง คัน หน้าบ้านก็สามารถจอดรถได้นะคะ แล้วตัวบ้านหลังนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของเดิมค่ะ ใช้วัสดุเกรด A ทั้งหลังเลยนะคะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังค่ะ เหมือนท่านได้บ้านใหม่ไปเลยนะคะ พร้อมจัดสวนหน้าบ้านไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านภูผาล้อมเลี่ยงเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท อยู่ใกล้แมคโครโลตัสสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีความสงบเหมาะแก่การอยู่อาศัยและพักผ่อน สนใจนัดชมแปลงจริง ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ โทรคุยกับผู้ขายนัดหมายไปดูแปลงจริง ตรวจสอบเลขโฉนดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ